สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับพี่กีต้าร์นะครับ วันนี้พี่กีต้าร์จะมาเล่นเกม The Twins นะครับ วันนี้จะออกจากบ้านใต้ดินนะครับ จากคลิปที่แล้วจะเห็นว่าพี่กีต้าร์ทำผิดพลาดนะครับ วันนี้เพิ่มแสงสว่างมาหน่อย รอหน่อยรอหน่อย เดี๋ยวรอนานเกินไปอ่ะ โหลดไม่เสร็จอีกเหรอ โหลดเสร็จแล้ว เริ่มเล่นนี่โคบาสไลด์ ดูก่อนแล้วทำไมมันช้าจังเลยอ่ะ ดูก่อนตกไหมนี่ ค่อยจะจริงๆใช่ไหม เฮ้ยตกค่อยเลย ก่อนนะครับต้องระวัง ตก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  เดี๋ยวลงไปหาข้างล่างซิเผื่อข้างล่างมีอะไร เราจะว่า3 2 1ไป ไป เราจะว่าพอดีเลย เฮ้ยเดี๋ยวเกือบ ไม่ค้างแล้วนะ อย่ามานะ ไม่มีอะไรมาใช่ไหม เฮ้ย กระโดด เตรียมพร้อมที่จะกระโดด กระโดดยากอยู่นะตรงเนี้ย ไม่มีอะไรแล้วถ้าเรามานี่นะ เฮ้ย เสียวอ่ะ กระโดด เสียวมาก เสียวจังเลยอ่ะ กระโดดโอ้ยเกือบ อุ้ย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 ตกใจหมด เฮ้ยกระโดดไม่ถึง อ๋อพลาดจนได้ รู้งี้แพ้ตั้งแต่แรก แล้วจะต้องลงไปเอาจริงๆใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่าโดนตัวนั่นกันล่ะเพื่อนอยากรู้ไหม ไม่ใช่สิน้องๆอยากรู้ไหมไม่ใช่เพื่อนๆกดไม่ทัน มีอะไรไหม น่าจะไม่มีอะไร ไม่มี ลงไปข้างล่างดีกว่าเผื่อโดนแมลงเต่าทองกัด พี่กีต้าร์รู้แล้วว่ามันคือตัวอะไร ได้มาจาก YouTube นะคะไม่ต้องมีความคิดเห็นและ รีบลงรีบลงรีบลงเอ้ยเท่านี้ยังได้อยู่ ถ้าเกิดว่าโดนแมลงเต่าทองกัดล่ะ นั่นไง โอ้เป็นอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวตัดต่อก่อน ออกเกมนะครับ เดี๋ยวแสงเลเซอร์ค่อยไป กำจัด มีวิธีกำจัดแล้วจากคลิปที่แล้ว ใครเห็น มาใหม่ จุ จุจุ มาแล้วกระโดดกระโดดเอ้ยลงไปข้างล่างเหมือนเดิมมีอะไรไหม ต้องแอบส่องดูตั้งแต่ตรงนี้ไหน ไม่มีอะไรต้องเก็บระเบิดอีกแล้วเหรอเนี่ย คราวนี้เอาเป็นค้าปืนดีกว่าเดี๋ยวจะค้าปืนให้ดูยิงแมลงเต่าทองได้อยู่นะครับปิดได้ไหม ปิดไม่ได้กลัวตกลงไปอ่ะ ตรงนี้มีของ หยิบของมา ไม่มีอะไร เฮ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามา จึ๊ โยนไว้โยนไว้โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกตกตกเผลอตกโทษทีโทษที เผลอตกครับ คนเราทำผิดพลาดกันได้ในนั้นล่ะเอ้ยมีปุ่มระเบิด ไม่ใช่ปุ่มระเบิดแต่ระเบิด5เวลานึกว่าปุ่มระเบิด เพราะข้างในนั้นล่ะข้างในนั้นไม่มีอะไรถ้ามีเราคงต้องกระโดด ระเบิด5วินาทีเอาวันนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเผลอโยน โอ้ยโอ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วยเกือบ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  ลงได้อยู่แต่ไม่ใช่ถ้ามันลงสุดล่างแล้ว นะครับแล้วก็เราลงไปได้เลยต้องรอจังหวะดีๆก่อน โยนเฮ้ยโยน สวยแล้วสวยแล้วไม่สวยไม่สวยนึกว่าสวย <laughs> งงไหม น่าจะไม่งง เดี๋ยวทำไมมันยังเล่นได้มันติดเดี๋ยว อ้าวขึ้นไปจนได้ ไม่น่าลงมาเลยเอ้าก็ลงมาเก็บของไม่น่าได้ยังไงล่ะควรลงมานะลงมาเพื่อจำเป็น ตัวสั่นตัวสั่นอย่าติดอย่าติดอย่าคิดว่าไม่ตาย ถ้าคิดว่าไม่ตายแล้วก็รีบปั่นป่วนวิ่งหนีแล้วทีนี้ก็เผลอตกนะ ไอ้โปรดอย่าดิ้นอย่าดิ้น ตายหรือเปล่าวะไม่รู้ อ๋อกดผิดกดผิดกดผิดโทษที เมื่อกี้กดตรงนี้ เดี๋ยวเรื่องมาหน่อย กระโดดกระโดด โอ้ยโอ้ยตกใจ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 ตกโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเสียวว่ะ เสียวกับการกระโดดนะเมื่อกี้ตกใจจริงๆนะครับไม่ได้พูดเล่น แจตรงนี้ไม่ต้องการ มีระเบิด5เวลาอยู่ใช้ระเบิดก่อนดีกว่า เราโคบานี้ทิ้งไปก่อน ให้มีมารยาทบ้างรู้จักมารยาท เราจะออกทางใต้ดินรู้ไหมทางไหน เดี๋ยวกระโดดยากแล้วทำไมอยู่ดีๆมันเริ่มกระโดดยากแล้ววะ มันเริ่มกระโดดยากขึ้นนะ กระโดดแต่ก็กระโดดได้อยู่อ่ะมันเริ่มกระโดดยากขึ้นนะมันจะกระโดดผ่านได้หรือเปล่าก็ ไม่โดนเขา ที่เหลือก็กุญแจเขียวอ่อน ไปก่อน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 กระโดดกระโดด น่าจะมีของ จึ๊บ เก็บของได้แล้ว คราวนี้ยังมองเห็นอยู่นะครับ เพราะว่าแสงกลาง ต้องกระโดดนะครับ อืดกระโดด คราวนี้พูดสองคำแล้วว่ากระโดดกระโดดเหนื่อย จะไปเอารูปได้เลยนะครับเนี่ย เพราะว่ามีของเตรียมแล้ว มีกระโดดได้อยู่ ยังกระโดดได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยโทรศัพท์เปื้อน เปื้อนเหมือนน้ำอะไรเลย ลิ้นชักล่ะ ลิ้นชักไม่มีกุญแจเขียวอ่อน เอ้ยคาปืน แต่ไม่คาบล่ะ อุ้ยลืมไป ต้องคาปืนแบบว่าที่จะไปยิงแมลงเต่าทองอ่ะ เอ้ยกระโดดได้อยู่ กระโดด เออ ค่อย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  อย่าล่วงนะ เออไม่ล่วง ไม่ล่วง ไม่ล่วง ทิ้ง จึ๊บ ออกมา โยน น่าจะมีมารยาท หาของ หาของ มีอะไรไหม ไม่มี ถ้าบ้านนี้มีสี บ้านนี้เหมือนกับว่ามีสองคนเลยอ่ะ ไม่ได้มีสีเหมือนพี่กีต้าร์พูด เหมือนพี่กีต้าร์พูดผิดล่ะ เฮ้ยเฮ้ยกุญแจเขียวอ่อน เจอของสำคัญแล้ว สำคัญมาก เออ เอาไปเปิดห้องใต้ดิน ด่วนเลย ด่วนเลย คราวนี้ไม่ทำให้คลิปผิดพลาดแน่นอน สัญญา สัญญา ไม่ต้องกำจัดแสงเลเซอร์แล้ว เพราะว่าแสงเลเซอร์พี่มีวิธีกำจัด อยู่ นั่นไง ไฟเปิดแล้ว ทางสะดวก เยี่ยม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราติด อุ้ยอุ้ยกดผิด ตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวก่อน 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 เกมช้า เดี๋ยวก่อน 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 มันช้ามาก มันช้ามาก ค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้น เสียวอ่ะ แค่เสีย เฮ้ย มีรหัส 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 ต้องรีบไปละ เฮ้ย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 ต้องรีบ ต้องรีบ ต้องรีบ ไป ไม่มีอะไร เออ ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ ใช่ ได้เอา ได้มาอีกอันนึง เอาแฉลงไปก่อน กุญแจสีแดงไม่สำคัญ กลัวว่าในนั้นจะไม่มีอะไรอ่ะกลัวว่าจะเสียแรงไปเปล่าๆแค่นี้ก็กลัวเลยนะครับ ถ้าขนาดเป็นปลากั้วล่ะ จะกลัวขนาดไหนกลัวถึงกับท่านหัวใจวายตายเลยเหรอ อุ้ยกระโดดเอ้าติด ตอนแรกกระโดดได้อยู่เลย โอเคชึบ เอาไปให้ไว้ก่อนเผื่อมีของ นี่3112ใช่ไหม น่าจะใช่ไปกดก่อน3112 3 1 1 2ได้มาแล้วแต่เดี๋ยวจะเพิ่งใช้ยังไม่จำเป็น วันนี้ไปห้อยก่อนถึงจะจำเป็นงงไหม ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว ในนั้นมีปุ่มอยู่ปุ่มอะไรก็ไม่รู้ แต่ที่รู้มันเป็นปุ่มเฉยๆ ลงไปข้างล่างก่อนแป๊บนึง ทำไมเกมนี้มีแค่2คนทำไมโดนตามแล้วต้องมีเสียงตึ๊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 อย่างเงี้ยด้วยต้องมีเสียงดนตรีด้วย ทำไมเกมกรันนี่ภาค2ไม่มีอ่ะ ภาค2ก็ควรมีนะบ้านก็เล็กกว่าอีก ควรมีไม่มีอะไรใช่ไหมไม่มีอะไร สงสัยต้องไปเอาของ ชอบใช้คำว่าของดูก่อน ลืมหาประตูอะที่ไหนสักที่นึงนี่ไงนี่ไงนี่ไง ประตูนี้แหละลืมหาของมีไหม มี ขวดซอสเผ็ดอีกแล้ว มันมีตลอดเลยอะแต่พี่กีต้ารู้ว่าใช้ ทำอะไรพี่กีต้าเคยลองแล้ว เสียเวลาจริงๆเลย เฮ้ยได้คอแล้วอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอย่าบังอย่าบังอย่าบัง15 นาทีผ่านไป ยังไม่ได้ของที่จะออกจากบ้านเลยที่แค่สิ่งเดียวปกติได้2สิ่งแล้วนะ เร็ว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  อย่าพูดมาก เดี๋ยวคลิปผิดพลาด เอา เออ เสียงอะไร ไม่เห็นนี้ ไม่เห็นใช้งานอะไรได้เลย แล้วจะให้มาทำไมเนี้ย ก็ไม่รู้ แต่ที่รู้เอาไปใช้ก่อน โอ้ยเดินกลับหลังกลับหน้าอย่างนี้แหละ เสียเวลามากๆเลย เดินไม่ได้ จะ ไม่ต้องกดหมุน เดี๋ยวมันหมุนเอง รีบๆไป รีบๆไป ลงไป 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 ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ต้องยอมโดนใช่ไหม จุโอเค ไม่มีของ โอ้ย ต้องไปหาที่ไหนอีกแล้วเนี่ย ของที่ไหนก็ไม่มีสักทีอ่ะ โอ้ย เฮ้ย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  เดี๋ยวจะเจอ ของว่างพอดีเลยแหละ เออ นี่แหละ ไม่ใช่มันกดเองนะครับ เราเอาไปใส่แล้วทีนี้เราก็กดนะครับ ใช่กดตรงนั้นนะ กดที่มือ ไม่มีอะไรนี่ ไม่มีอะไร เราให้มาทำอะไร ในนี้ล่ะ ในนี้ไม่มีอะไร เอ้ย เราจะหาของได้จากที่ไหนอ่ะ อย่างที่ก็ผิดพลาดนะ เอ้ย ไม่ผิดพลาดหรอก น่าจะไม่ผิด แต่ให้รู้หาของให้ทั่ว ถ้าใช้คำว่าหาของตัวนี้ ที่แอบได้อ่ะ ต้องหาไหม ใช้หัวคิดก่อน คิดไม่ออกเลยอ่ะโอ้คิดไม่ออกคิดไม่ออก จะให้คิดยังไงต่ออ่ะคิดไม่ออกจริงๆ หรือว่าเป็นการบังคับเนี่ยบังคับให้เราแพ้หรือเปล่า หรือว่าในนั้นน่าจะไม่มีอะไร ในนี้ล่ะในนี้ไม่มีอะไรอีก เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว หนู ขอบคุณมาก ขอบคุณสวรรค์ ได้ของสักที กด เข้าไปเข้าไปเข้าไป ใครอยากให้พี่เอาตัวรอดจากบ๊อบกับบัค ก็ คอมเมนต์ได้นะครับไม่ชอบใช้คำว่าคอมเมนต์เลยนะครับชอบใช้คำว่าความคิดเห็นมากกว่า แอมโอ้ได้กุญแจสีส้มในที่สุดเราก็ออกจากที่นี่ได้โอ้ยเนยดีใจดีใจดีใจ ในที่สุดก็ออกไปได้แล้วคลิปนี้พี่กีต้าร์ขอตัวลาไปก่อน แต่ยังไม่ได้ตัวลา จะเปิดเสียงให้ฟังแล้วทีนี้ออกไปแล้วทีนี้ค่อยลาไปก่อน